การสร้างองค์ปฐมนี่ท่านเปลี่ยนบัญชีใหม่
อ่า
เอาบัญชีมาให้ดูเป็นบัญชีสีทอง
โอ้โห
ท่านบอกว่าการสร้างพระพุทธเจ้าองค์ปฐมทำไม่ยาก
อ๋อ
เพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้าต้นพระพุทธเจ้าทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อการทำบุญเรื่องในการสร้างวิหารก็ดี สถานที่ก็ดี
ครับ
เอาของไปประดับก็ตามทีนี้อย่างคนมีเงินน้อยใช่ไหม
ครับครับ
ถ้ามีสตังค์ไม่มากเอาสตังค์9 สตังค์ 10 ตังค์ไปใส่แท่น
อ๋อ
อย่างนี้ลงบัญชีสีทองหมด
โอ้โห สาธุ
คือมันหมายความต้องมีเงินมากเสมอไปนะ ที่เขามีน้อยๆครับบาท2
อ๋อ
บาท 10 ตังค์ 20 ตังค์พวกนี้
ครับ
เอาไปใส่แท่น อย่างนี้ลงบัญชีสีทองหมด ถ้าถามว่าบัญชีสีทองหมายถึงอะไรท่านบอกมันหมายถึงกลับไม่ได้
เออ อ๋อ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ต้องโมทนาหมด
โอ้โห อย่างนี้การร่วมการสอบการหล่อนี่ก็
นะ
ญาติโยมที่ร่วมในการหล่อนี่ก็โอ้โหทองหมดเลยนะ สีทองที่ว่าเป็นสีทองหมดเลย
อ๋อเข้าลงบัญชีเดียวกันหมด
โอ้ แหมน่าจะหล่อตั้งนานป่านนี้ลูกหลานก็รวยบึ้บแล้ว
ยังไม่เคยนึกออกฉันก็แปลกใจว่าฉันหล่อพระมาแล้วฉันไม่มีเกณฑ์จะหล่ออีกทำไมคนยังให้ทอง
อ๋อ
เขายังให้กันเรื่อยๆนะ
ครับครับ
ฉันก็นึกไม่ออกฉันจะไปทำอะไร แต่ว่าทองจะต้องหล่อพระแน่จะอย่างอื่นไม่ได้
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยเขามาพูดหมอจะเรียนพูดองค์ปฐมเข้า
อ๋อ
ผมนึกขึ้นมาได้
หรือจะถึงวาระพอดีนะ
มันถึงวาระพอดี
อ๋อ
ถึงจะเป็น35ไม่เปลี่ยนแปลง
35เหรอครับ
35
ให้รู้สึกก็มาตรฐานนะ <laughs>